สวัสดีค่ะ พบกับช่อลดาฟ้าใหม่ กับนิทานคำกลอน เรื่อง เต่าน้อยผจญภัย เต่าน้อยผจญภัย เป็นนิทานประเภทร้อยกรอง กลอนสี่ ที่เกิดจากจินตนาการของผู้แต่ง เนื้อหาในนิทาน บรรยายสภาพธรรมชาติของสัตว์ป่า ที่เยาวชนของเราควรเห็นคุณค่าและความสำคัญ ตอนนี้เชิญเด็กๆติดตามการผจญภัยของเต่าน้อยกันนะคะว่า เต่าน้อยจะเจอกับอะไรบ้าง และเต่าน้อยจะแก้ปัญหากับเหตุการณ์เหล่านั้นได้อย่างไร ตามช่อลดามาเลยนะคะเต่าน้อยลอยอยู่ ในคูน้ำใส เจอปลาอะไร มองไปเหมือนงู อ๋อนั่นปลาไหล ว่ายไวน่าดู น่าชมชื่นชู ลงรูหายไปเต่าน้อยลอยล่อง ในคลองน้ำใส หมู่ปลาว่ายไป ให้คิดเอ็นดู ปลาช่อนปลากราย สวายปลาบู่ นั่นหอยกุ้งปู ก้ามชูมองมาเต่าน้อยท่องเที่ยว ลดเลี้ยวในป่า ฝูงสัตว์นานา หากินกันไป วัวน้อยกินหญ้า ไก่ฟ้าเสียงใส เก้งกวางข้างไพร เสือใหญ่หมีควาย เต่าน้อยใจกล้า เจอหมาป่าร้าย อวดตนท้าทาย มุ่งหมายรังแก กระโจนกัดพลัน เต่านั้นรู้แน่ หดหัวเร็วแท้ ทางแก้เข้ากระดอง หมาป่าซ่านัก ฟันหักเห่าร้อง ยอมแพ้กระดอง ของเจ้าเต่าน้อย เลิกทำเกเร หันเหหน้าหงอย เต่าเก่งใช่ย่อย คอยหลบหลีกภัย เด็กๆฟังนิทานจบลงแล้ว เป็นอย่างไรบ้างคะ ในนิทานมีตัวละครได้แก่สัตว์อะไรบ้าง พวกสัตว์ทั้งหลายอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขใช่ไหมคะ สัตว์ที่มีนิสัยเกเรอย่างหมาป่า ได้รับบทเรียนอย่างไรคะ เจอกระโดงเต่าเข้าฟันหักไปเลย เด็กๆจะเห็นว่า การที่มีนิสัยเกเรชอบรังแกคนอื่น ทำให้คนอื่นเดือดร้อน ย่อมไม่เป็นที่รักของทุกคน ถ้าเด็กๆทุกคนเป็นเด็กดี เราก็จะมีความสุข ทุกคนก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข อย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กำลังใจช่อลดาฟ้าใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ